สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึงนายไชย์พล ที่นายไชย์พลมีการไลฟ์สด แล้วมีช่วงช่วงหนึ่งนั้นนายไชย์พลมีการพูดถึงประเด็นที่จะมีการร้องเรียนผอ.โดยนายไชย์พล ได้กังวลว่าจากพฤติกรรมที่ตนนั้น ไปร่วมในงานกีฬาแล้วชูเงินเหมือนเป็นการอัดฉีดเด็กนั้นแล้วทางด้านของชาวโซเชียลก็มองว่าการกระทำของนายไชย์พลเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม ทางโซเชียลจึงบอกว่าจะมีการร้องเรียนผอ.โรงเรียนวังเยี่ยมที่ให้จำเลยในคดีฆ่าเด็กสามขวบ ไปร่วมให้เด็กได้เห็น ซึ่งจะทำให้เด็กมองเห็นว่าการเป็นผู้ร้าย หรือผู้ที่กระทำความผิดเป็นเรื่องที่ไม่เลวร้าย จากประเด็นนี้นั้นนายไชย์พลไลฟ์สดถึงประเด็นผอ.โรงเรียนวังเยี่ยมโดยบอกว่า ตนนั้นได้พูดคุยกับผอ.โรงเรียนที่มีอะไร ขาดเหลือหรืออยากให้ตนนั้นได้ช่วยเหลือนั้น แล้วตนได้ยินมาว่าทางโรงเรียนอยากจะให้นายไชย์พล กับยูทูบเบอร์ได้ทำถนนที่หน้าโรงเรียนซึ่งเชื่อมต่อกับถนนที่หน้าโรงเรียนกับโรงเรียนเข้าด้วยกันซึ่งเป็นระยะทางที่ไม่ไกลมากนัก ส่วนด้านหน้าของอาคารสามก็อยากจะให้มีการทำถนนเช่นกันซึ่งใช้งบไม่เยอะผอ.ได้คุยและต้องการที่อยากได้อุปกรณ์กีฬาอยากจะให้เด็กๆเราก็ได้มีการพูดคุยกัน ก็อย่าคิดว่าการร้องเรียนผอ.อย่าทำเลยเป็นเรื่องที่ไร้สาระเป็นความคิดที่ยอดแย่ที่คิดจะทำเรื่องแบบนี้ ลุงพลไม่ได้เป็นผู้ร้ายไม่ได้เป็นอันธพาลก็เป็นคนดีคนหนึ่งอันนี้คือไม่ได้ชมตัวเองว่าเป็นคนดีแต่ลุงเป็นคนดีอยู่แล้วแต่ยังดีไม่พอในสายตาคนที่รังเกียจอยู่คนที่เกลียดชังลุงพลอยู่ ก็ขอบคุณที่เป็นแรงผลักดันที่อยากจะให้ลุงพลนั้นทำดีให้มากกว่านี้ ทุกคนจะได้ยอมรับ การเป็นจำเลยนั้นมันไม่ยากแค่ได้มีโอกาสได้ไปขึ้นศาลก็ได้เป็นจำเลยได้ การฟ้องร้องหมิ่นประมาทต่างๆ ก็เรียกว่าจำเลยกันทั้งนั้นแหละ คงไม่เรียกอย่างอื่นก็ต้องเป็นจำเลยโจทก์กับจำเลยมีอยู่สองฝั่งไม่ผิดหรอกนะถ้าเรียกว่าจำเลย ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นก่อนที่นายไชยพลจะมีการไลฟ์สดนะคะท่านผู้ชมป้าบุหลันก็ได้โพสต์ถึงความเหมาะสมที่นายไชยพล ได้ไปยืนเชียร์ลูกชายแล้วชูเงินอัดฉีดเด็ก ป้าบุหลันได้โพสต์ข้อความนี้ลงไปในชุมชนช่อง ยูทูบ บุหลันบรรศรีโดยป้าบุหลันได้ฟาดบอกว่า มันใช่หรือคะใช้คำว่าอัดฉีดกับการแข่งกีฬาสีของเด็กๆในโรงเรียนมีภาพจำเลยในคดีฆ่าหลานชูเงินหราเข้าไปยุ่งกับการจัดการแข่งขันอย่างที่ผู้ปกครองคนอื่นยุ่งไม่ได้ เขาได้รับอภิสิทธิ์เหนือผู้ปกครองคนอื่นเพราะอะไร เพราะเป็นคนดังดังจากการเป็นจำเลยฆ่าหลาน หรือเพราะเงินที่เขาได้มาจากการหาผลประโยชน์ จากความตายของหลานที่ชูหราตามภาพ ที่พวกยูทูบเบอร์ข้างไข่แต่ละตัวเชิดชูเพราะเม็ดเงิน คุณคิดว่าภาพแบบนี้มันปกติ กันหรือที่จำเลยคนหนึ่งเอาเงินฟาดหัวเด็กๆในงานกีฬาสี เงินที่หามาได้จากการเริ่มต้นให้คนสงสาร และบริจาคเงินให้ อีฉันไม่ทราบว่าผัวนางอ้อย โรงเรียนบ้านวังเยี่ยมคิดเห็นอย่างไร แต่ในฐานะประชาชนคนไทยมีสติสัมปชัญญะเต็มเปี่ยม อีฉันมองว่าน่าอดสูที่ผู้ใหญ่สอนให้เด็กก้มหัวให้กับอำนาจเงินเอาเงินซื้อเด็กๆซื้อชื่อเสียงให้ตนให้ลูกได้ทำไมคนคนนี้จะซื้อพยานไม่ได้จริงไหม ซึ่งหลังจากที่ป้าบุหลันนั้นได้มีการโพสต์ข้อความนี้ลงไป ชาวโซเชียลเขาก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของนายไชยพล และท่านผอ.ที่เอานายไชยพลเข้าไปร่วมในกีฬาสีของเด็ก ซึ่งดูแล้วมันไม่เหมาะสม บ้างก็คอมเมนต์บอกว่า หน้าไม่มียางสักนิด ถนนคอนกรีตก็ยังอายถึงเวลาพามอ้อนขอตัง เอฟ ซี แล้วดูทำสิผอ.โรงเรียนนี้ทำอะไรอยู่ต่อไปเด็กๆคงจะคิดว่าเป็นจำเลยแล้วก็รวยเด่นดังมีเงินมีเกียรติงั้นก็ขอเจริญรอยตามนายพวยแล้วกัน สบายสบายคนคนนี้ทำความคิดทางดีๆวิบัติไปหมดแล้ว ขอตำหนิผู้บริหารโรงเรียนคนคนนี้เป็นจำเลยในคดีฆ่าเด็กหญิงวัยสามขวบโดยเจตนาถูกกล่าวหาโดยหน่วยงานราชการของรัฐ อย่าให้คนชั่วได้ลอยนวล ใช่ค่ะป้าบุหลันพูดถูกค่ะเป็นกำลังใจให้ป้านะคะสังคมเมืองไทยสังคมการศึกษา จะได้ดีขึ้นนะคะป้า คุณธรรมหายไปไหน ยกย่องคนชั่ว อีกหน่อยอนาคตเด็กจะเป็นอย่างไรได้ตัวอย่างที่ไม่ดี นั่นมันผู้ต้องหาฆ่าคนตายนะครับท่านผอ.เชิญมันเข้าไปทำไมเสียชื่อสถานที่ราชการนะครับท่าน เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณวอกแวกกันต่อนะคะ โดยคุณวอกแวกได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนโดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า อึ้งเจ้าป่วยไม่คิดตามหาพ่อ ลั่นเกิดจากรูดากไม่คิดนับถือใครเป็นบุพการีเก่งคนรู้กำพืช วอนชาวเน็ตอย่าถามหาพ่ออีกเหตุจำสามีแม่ได้ไม่หมด สำนักข่าวต่างดาวผัดถิ่นรายงาน